ขออนุญาตนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยมากหรือเปล่า เดี๋ยวหนูพับแขนเสื้อให้นะคะ จะได้รู้สึกว่าสบายตัวขึ้น ขออนุญาตนะคะ ขออีกข้างด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ
กระดุมแขนเสื้อเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่กระดุมคอเนี่ยสิ มันทำให้ผมเนี่ยอึดอัดจนนั่งไม่สะดวกเลย คุณนาบีปลดให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ มา เม็ดเดียวเนี่ย น่าจะหายอึดอัดแล้วนะคะ
ผมเนี่ย เคยบอกสิรินพี่สาวคุณนะ ว่าตาเขาสวยมาก แต่พอผมได้เห็นตาคุณนาบี ตาคุณสวยกว่าเขาเยอะเลยนะ
คุณเชิดชัยพูดแบบนี้เนี่ย แปลว่าพี่ลินเคยปลดกระดุมให้คุณใช่ไหมคะ คุณถึงเคยเห็นตาพี่ลิน
<laughs> ผมเป็นผู้ชายนะครับ จะให้ผมเอาเรื่องของผมกับพี่สาวคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย มันคงไม่ดีอ่ะ
งั้นก็คงแปลว่า ถอดกระดุมเม็ดเดียวเนี่ยคงยังไม่พอใช่ไหมคะ มันต้องถอดอีกเม็ดใช่ไหมคะ
แบบนี้สิครับ มันถึงจะหายอึดอัด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณเชิดชัยต้องเล่าให้ฉันฟังหมดทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับพี่ลิน ฉันจะได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย พี่ลินดูแลคุณยังไง ฉันจะได้ดูแลคุณให้ถูก
คุณแน่ใจเลยครับ ว่าคุณอยากจะฟังผมเล่า
แน่ใจค่ะ
งั้นก็ได้ครับ ผมจะเล่าให้คุณฟัง ว่าสิรินเนี่ย ดูแลผมยังไงบ้าง
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะครับ
คุณกวินมีอะไรคะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อ่าเปเป้ค่ะ
คุณเชิดชัยครับ ในฐานะที่คุณเชิดชัยเป็นแขกพิเศษของนวี นวีเลยฝากให้ผมดูแลคุณเชิดชัยเป็นพิเศษ ผมขออนุญาตแนะนำเปเป้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้เปเป้จะมาดูแลคุณเชิดชัยอย่างดีเลยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ แค่ผมมีนาบีคนเดียวเนี่ย ผมก็โอเคนะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่านาบีคงดูแลคุณเชิดชัยไม่ได้ เพราะว่าคุณนาบีมีเรื่องด่วนต้องจัดการ
เรื่องด่วนอะไรของคุณ
ลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่เค